สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้นะคะแอดเอาลาวพัฒนาวันนี้มาฝากเนาะวันนี้ ผลออก ศูนย์ศูนย์สามเก้าศูนย์ อันนี้คือในกลุ่มนะคะ แตกกระจายเลยรูดศูนย์รูดเก้าทุกคนค่ะทั้งบนทั้งล่างสามเด้งกันไปเลย แล้วก็ตารางนะ ชุดวินตารางก็ เก้าสาม ชุดเม็ดเดียวงบน้อยตัวเน้นนะคะ แล้วก็ตัวเจาะของเรา ศูนย์ศูนย์สาม ก็เข้าเนาะอันนี้คือเอาลาวพัฒนาทั้งแปดงวดมาให้ดูอันนี้ เก้าสาม นะคะ สำหรับงวดวันที่ สิบแปด เนาะอันนี้คือย้อนหลังให้ดู แปด งวดนะคะ อันนี้คือ เก้าสาม นะคะ ทุกคนก็รูดสามก็ได้ไปนะคะ แล้วต่อมานะคะ อันนี้วันที่ สิบหก นะคะ ลาวพัฒนานี่แตก สาม ตัวอีกแล้วนะคะ ตัวเจาะอีกนะคะ แตะ สาม ตัวนะเมื่อกี้เนาะไปดูได้ในเพจคำนวณทางพารวยนะคะ อันนี้ก็เข้าตัวไหนนะเจ็ดสี่นะคะ สี่สามสามเจ็ดสี่ ทุกคนก็ดูอย่างในคลิปเลยนะคะ ก็เข้าแบบนี้เลยนะคะสายวิ่งสายรูดก็เข้าอีกเหมือนเดิมนะคะ อันนี้วันที่ สิบเอ็ด เนาะผลออกที่ เจ็ดหนึ่งห้า ทุกคนค่ะ แตก สาม ตัวอีกแล้วนะคะ แต่มาในเลขวินของเรานะคะ อันนี้คือในกลุ่มก็คือไม่พลาดเลยนะคะ แล้วก็มาวันที่ เก้า อีกนะคะ ทุกคน หนึ่งหนึ่งหกสามหนึ่ง บอกเลยว่าแอดเจาะให้ในกลุ่มนะ หนึ่งหนึ่งหก นะคะ แล้วก็มาดูที่งบน้อย แล้วก็ชุดวิน ใครชอบวิ่งรูดก็เข้านะคะ อ่ะนี่วันที่ เจ็ด เดือน แปด อันนี้ลาวพัฒนาอีกแล้วนะคะ หนึ่งสามห้า ทุกคนงบน้อยแตก สาม ตัวนะคะ สาม ตัว สอง ตัวบน สอง ตัวล่าง ทุกคนดูอย่างในคลิปเลยแบบนี้เลยนะคะ ในกลุ่มคือปังมากนะคะ แล้วก็มีหุ้นหุ้นของวันนี้นะคะ คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ทุกคนดูได้ ยี่สิบเอ็ด สิงหาหกหก เนาะคือวันนี้เลยนะคะ ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ แอดลงให้จะเป็นหุ้นประจำวันนะ หุ้นไม่ได้ลงทุกวันนะ แต่พยายามที่จะลง อ่า หุ้นเลขวินหุ้นให้นะ อ่ะก็พยายามลงเลขวินให้นะคะ เลขวินหุ้นประจำวันของเราเนาะนี่ก็คือเข้ามายาวๆเลยอันนี้ยังไม่หมดวันนะ ก็ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มก็แอดไลน์หรือฝากลิงก์อะไรมาดูก็ได้นะคะใต้คลิปแอดจะมีลิงก์เนาะก็ทักเข้ามานะคะเดี๋ยวจะมีแอดมินตอบเนาะ